การช่างสังเกต การเฉลียวมันเป็นทักษะหนึ่งที่คู่ชีวิตต้องมี
ผู้หญิงปกติเคยให้ผู้ชายหนุนตักก็ไม่กล้า พอไม่กล้าปุ๊บก็รู้สึกห่างเหิน ผู้ชายต้องเข้าใจเขาระดับหนึ่งนะผมจริงๆเป็นคนหยาบ แต่พอเรามาทำเรื่องพวกนี้เราเริ่มละเอียดเราเริ่มเข้าใจมากขึ้น ก็เพราะว่าเขารู้สึกไม่มั่นใจ
อืม
จริง ๆ ตัวผู้หญิงเองเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว เขาไม่ได้อยากเอาสิ่งไม่ดีมาให้คนที่เขารักหรอก
อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะหาทางออกทางไหน สิ่งที่ผมไปเจอปัญหามาหรือเรานั่งคุยกันเนี่ยเอาไปแชร์กับทุกคนฟังนะครับ
อืม
แล้วก็มุมมองผู้ชายก็อาจจะเข้าใจผู้หญิงมากขึ้น เพราะจริงๆเราเป็นคู่รักกันเนี่ยมันไม่มีใครอยากเอาเรื่องไม่ดีให้กันหรอก
เราบอกได้ก็คือเราไม่พร้อมเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ผมว่ามัน happy เลยนะถ้าผู้หญิงพูดมาแล้ว แต่ผู้หญิงไม่พูด
คุณอยากฟังใช่ไหมอยากให้ผู้หญิงเป็นคนพูดเนาะ
บางทีพูดมันก็ดี ไม่งั้นก็ต้องสังเกตเอา อันนี้ไม่เป็นเรื่องชีวิตคู่เนาะเราตอบไม่ได้จริงๆนะครับ
อืม
ขึ้นอยู่ที่เราจะบอกเพื่ออะไร บอกเพื่อทุกอย่างมันดีขึ้น หรือบอกให้ทุกอย่างมันแย่ลง
อืม
เห็นไหมมันขึ้นอยู่ที่วัตถุประสงค์นั้นเลย ถ้าคุณบอกวัตถุประสงค์เพื่อคุณจะแก้ปัญหาร่วมกัน อยากให้เขาเข้าใจเราจบ ผมคิดว่ามันเข้าใจได้นะ มองตากันมันต้องรู้กันบ้างเลยนะ เป็นแฟนกันมาหลายปีเนี่ยมันมองหน้ายังไม่รู้กันเลยว่าคุณพูดด้วยอารมณ์จริงใจหรือไม่จะโกหกกัน เขาถึงบอกว่าอย่างอื่นโกหกได้แต่แววตาโกหกไม่ได้
อืมอืม
นะ
ไหนดูตาหน่อย <laughs> สำหรับสาวๆที่คิดว่ากำลังมีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยอันดับแรกที่ดีที่สุดเลยคือเราสำรวจตัวเองเรามีสุขภาพน้องสาวปกติไหมป่วยหรือเปล่าซึ่งมันก็จะมีภาวะอย่างนี้แหละมีกลิ่นมีอาการคันมีอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามดูแลตัวเองแล้วจะมีสาวๆบางคนที่แบบมีความรักแฟนไงรักสามีก็คือว่าถ้าเกิดตัวเองมีปัญหาอยู่ไม่อยากให้เขาไม่มีความสุขพี่บีก็คิดว่าเราคุยกับแฟนได้นะว่าเอ้ยตอนนี้ฉันอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีป่วยอะไรเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไขก่อนอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยก็คุยได้นะพี่บีคิดว่าเราบอกเขาได้นะอย่าไปทำตัวแบบคล้ายๆว่าหันหลังอะไรอย่างเงี้ย
แบรนด์ winona เนี่ยส่วนหนึ่งเกิดมาจาก pain point ของพี่บีเอง เคยมีวิกฤตในเรื่องของน้องสาว ครั้งแรกเป็นช่วงอยู่ม.ปลาย ไม่เคยคุยกับใคร ไม่เคยปรึกษาหมอจำไม่ได้เราด้วยซ้ำว่าเราหายจากอาการนั้นไปได้ยังไง แต่จำได้ว่าทรมานมาก มามีวิกฤตเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นภาวะที่หลังคลอดลูกแล้วฮอร์โมนต่ำลง แล้วก็ไม่มีความต้องการ มีอาการติดเชื้อลุกลามอย่างอื่น ไม่ได้กระทบเราคนเดียว แต่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างสามีด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดอันดับต้นๆของโลกที่คู่รักมีการนอกใจกันมากที่สุด
อ่าฮะ
และสาเหตุของการหย่าร้างของคนไทยอันดับหนึ่งเป็นเรื่องของเซ็กส์ เรื่องนี้มันมี
อ่าฮะ
root cause เรื่องของความไม่พึงพอใจในอรรถรสและความต้องการที่ไม่สมดุลกัน
อ่าฮะ
และปัญหาที่เป็น root cause ของสองปัจจัยนี้คือปัญหาที่มีภายในของผู้หญิง
จริงๆแล้วเราพูดด้วยหัวใจพี่บีก็พูดในสิ่งที่คิดว่าทำไมเราถึงมาทำตรงนี้ทำมาแล้วเรารู้สึกดียังไงเราช่วยให้ครอบครัวเขามีความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างไรจากการที่มีสุขภาพน้องสาวที่ดีตอนนี้เนี่ยเรามีการส่งออก 13 ประเทศในโซนเอเชียโซนแอฟริกาโซนตะวันออกกลางแล้วก็จีนรัสเซียเป็นแบรนด์ Feminine Care ของไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศโดยสมุนไพรไทยค่ะ